โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็ต่อคลิปที่3คลิปที่3แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ก็ อินเทอร์เน็ตสงสัยจะไม่ค่อยดี แต่ก็จะดีเหมือนกันเนาะ ได้ตัดคลิปนะคะ เราจะได้มีคลิปสั้นๆบ้างยาวบ้างนะคะ ครูองุ่นขออนุญาตนะคะเช็คก่อนว่ามาหรือยัง เราเจอกันไหมนะคะ เจอครูองุ่นไหมเอ่ยนะคะ เราก็เรียนกันไป สักช่วงหนึ่งแล้วเนาะคะเนาะ เดี๋ยวนะคะ ครูขอเช็คก่อนนะ มาไหมเอ่ยนะคะ โอเคนะคะ มาแล้วถ่ายทอดสดมาแล้ว เจอครูองุ่นไหมคะ เห็นครูองุ่นไหม แต่ทำไมครูองุ่นยังไม่เจอทุกคนเลย เดี๋ยวนะคะ ครูองุ่นหาไม่เจอเลย โอเค มาแล้วค่ะ มาแล้ว โอเค มาแล้ว ถ้างั้นเราต่อกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ดึกเนาะ ทีนี้เมื่อสักครู่นะใช่ไหมคะ เราก็พูดไปเยอะแล้วแหละ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อของนะ แล้วทีเนี้ย ลูกเราอ่ะเขารับเงินทอนมาแล้ว แล้วเงินทอนนั้นน่ะ ไม่แน่ใจว่ามันถูกหรือเปล่า แล้วเราจะบอกลูกว่าให้กลับไปถามเขานะ ให้ตรวจสอบ ให้เขาตรวจสอบดูว่ามันถูกไหม คำว่าตรวจสอบดูอีกทีนึงว่ามันถูกไหมอะค่ะ ความหมายนี้นะคะ ตรวจสอบดูอีกทีนึงว่ามันถูกไหม คือคำว่า double check double check คือคำนี้นะคะ double check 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 ตัวนี้แปลว่าตรวจสอบ double ตัวนี้แปลว่าอีกครั้งหนึ่ง double check ก็คือตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ double check ก็คือตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง you have to ask them to double check ก็คือคุณ คำนี้แปลว่าคุณ have to ตัวนี้แปลว่าต้อง สองอันนี้นะคะ รวมกันนะ have กับ to รวมกันแปลว่าต้อง คุณต้อง ถามเขา ถามเขาคือคำว่า ask ask ถามเขา ถามเขาก็คือ them you have to ask them คุณต้องถามเขา to ตัวนี้แปลว่าเพื่อที่จะ to เพื่อที่จะ เช็คอีกครั้งหนึ่ง คำว่าเช็คอีกครั้งหนึ่งคือ double check double check you have to ask them to double check you have to ask them to double check you have to ask them to double check เอาใหม่นะคะ you have to ask them to double check อีกครั้งนะคะ สุดท้ายนะ you have to Ask them to double check นะคะ เวลาครูองุ่นพาพูดเนี้ยเราก็ออกเสียงตามครูองุ่นนะคะ You have to ask them to double check. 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 You have to ask them to double check แบบนี้ค่ะ คือครูองุ่นเวลาตอนครูองุ่นคุยกับคุณแม่ครูองุ่นสอนภาษาอังกฤษคุณแม่ครูองุ่นนะคะ คุณแม่คือครูองุ่นจะให้คุณแม่ครูองุ่นนี่ท่องเป็นแบบเช้า10เที่ยง10เย็น10 10รอบแต่ละประโยคอะนะคะ มันก็จะได้เป็นวันหนึ่งเราจะได้30เซตละ เพื่อที่จะสร้างความถี่ให้กับสมองเรากับความจำเรากับตัวเรา สร้างประสบการณ์ให้กับตัวเรา เราก็จะได้จำได้เร็วขึ้น อย่างเช่นประโยคนี้ถ้าเราอยากจะจำได้เร็วขึ้น ท่องไปเลย10รอบ You have to ask them to double check. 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 เห็นไหมคะ10ทีได้แล้ว เสียงมันจะคล่องมากกว่าถ้าสมมุติว่าเราฟังครูหมดแล้วเราพูดแค่ครั้งเดียว You have to ask them to double check คือหลังเรียนเสร็จเนี้ยมันจะผ่านแล้วผ่านเลยค่ะ แล้วมันก็จะลืมเลยนะคะ โอเคนะคะนี้เอาใหม่นะ เราทำใหม่นะคะ ลองใหม่นะ ลองดูนะคะ เช็คอีกทีนึงนะคะ เจอครูองุ่นไหม อยู่ดีๆก็ นะไลฟ์ของครูองุ่นก็หายไปจากมือถือนะคะ ไม่เข้าใจว่าวันนี้ทำไมมันเด้งออกไป บ่อยจังนะคะ เห็นครูไหมเอ่ย เห็นครูไหมคะ ถ้าเห็นครูตอบครูหน่อยนะคะว่าชัดเจนไหมเอ่ยนะคะ โอเค ทีนี้เรามาขึ้นสู่3ประโยคสุดท้ายที่ครูองุ่นจะให้วันนี้ เป็น3ประโยคสุดท้ายที่เกี่ยวกับเรื่องของเราจะบอกลูกว่าอย่าลืมปิดน้ำปิดไฟปิดแอร์นะลูกปิดพัดลมนะลูก นะคะ มันจะเปลืองไฟ โอเคไหมคะ ประมาณนั้นเราจะบอกลูกอย่างนั้นนะคะ ครูองุ่นให้ประโยคมาเบื้องต้นเหมือนกันเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะ Don't forget. Don't แปลว่าอย่า don't คำนี้นะ เดี๋ยวครูองุ่นวงเล็บให้ Don't ตัวนี้แปลว่าอย่า นี่นะคะ Don't don't ครูไม่ได้เขียนภาษาไทยให้ นี่เขียนเองนะคะ Don't แปลว่าอย่า forget ตัวนี้แปลว่าลืม อย่าลืมก็คือ don't forget อย่าลืมคือ don't forget แค่นั้น ถ้าสมมุติว่าเราจะไม่มีประโยคอื่นๆเลย เราจะบอกลูกแค่ว่าอย่าลืม อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ แค่นั้นนะคะ เราก็เอาแค่นี้ ประโยคล่างนี้ก็ไม่เอานะคะ ประโยคล่างนี้ก็ไม่เอานะ ประโยคนี้ก็ไม่เอานะ เอาแค่ don't forget Don't forget แปลว่าอย่าลืม Don't forget แปลว่าอย่าลืม แต่ทีนี้คำว่า turn off ตัวนี้แปลว่าปิด turn off ตัวนี้แปลว่าปิด turn off turn off ถ้าเราจะบอกลูกปิดไฟก็คือ turn off ก็คือปิด โอเคไหมคะ แต่นี้ครูองุ่นบอกว่าอันนี้อย่าลืมปิดก๊อกน้ำนะ นะคะคำว่าก๊อกน้ำคือคำนี้ค่ะ the faucet the faucet the faucet ตัวนี้แปลว่าก๊อกน้ำด้วย หรือเราจะเอาคำล่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูซูมให้ TAP คำนี้ tap the tap the tap the tap ตัวนี้ก็แปลว่าก๊อกน้ำเช่นกัน โอเคไหมคะ เราจะเอาคำว่า faucet ตัวนี้ก็ได้แปลว่าก๊อกน้ำ หรือคำว่า tap ก็แปลว่าก๊อกน้ำเหมือนกัน เลือกเอาเลยค่ะคำใดคำหนึ่ง ครูองุ่นชินคำล่างเพราะมันสั้นมาก The tap ครูองุ่นเรียก the tap ก็คือ don't forget to turn off the tap don't forget don't forget to turn off the tap เอาใหม่นะคะ don't forget to turn off the tap นะ Don't forget to turn off the tap. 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 เป็นไงคะ แบบนี้นะคะ เอา 10 รอบแบบนี้เลย เช้า 10 เที่ยง 10 เย็น 10 นะคะ ทุกคนเชื่อไหมตอนที่เราครูองุ่นสอนนักศึกษาพยาบาลนะคะ นักศึกษาพยาบาลเวลาเราเรียน เราจะมีเรียนวิชา Anatomy ด้วยตอนปีหนึ่ง ใครที่สอบ Anatomy ได้เยอะคนนั้นคือคนท่องนะคะ เราก็ท่องนะ ถ้าเราบอกว่าเราอยากเรียนภาษาอังกฤษอย่าไปท่อง ท่องน่ะมันไม่ใช่ของจริง มันไม่เรียว มันต้องได้จากจิตใต้สำนึก มันจิตใต้สำนึกไม่ได้ละค่ะณวันนี้เพราะว่าเราโตแล้ว นอกจากเราย้ายตัวเองไปอยู่ที่ต่างประเทศเลย แล้วเราได้ยินเสียงภาษาอังกฤษนั้นมาตลอดเวลา แต่ครูองุ่นจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะ บางคนนะมีคนบอกครูองุ่นบอกว่าเคยไปเมืองนอกแล้วไปเรียนภาษาอังกฤษปีหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขึ้น เพราะว่าเราฟังเขาไม่ออกเลย พูดง่ายๆคือ เราไม่รู้เรื่องที่เขาพูดเลย เราไปอยู่ปีหนึ่งมันก็เหมือนปีหนึ่งเฉยๆอะค่ะ มันเหมือนมันไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ มันก็เป็นไปได้นะคะ แต่ เด็กๆอะเขาจะเรียนจากจิตใต้สำนึกได้ คือเขาเรียนแล้วเขาฟังเราปุ๊บเขาเลียนแบบเรา พอเลียนแบบปุ๊บแล้วเขารู้แล้วว่ามันประมาณนี้ หลังจากนั้นเขาไปต่อยอดโดยใช้จิตใต้สำนึกของเขาเรียนรู้เลย อันนั้นคือคุณสมบัติของเด็ก ครูองุ่นก็ คิดว่าเด็กนี้แบบพิเศษมากๆเลย แต่พวกเรานี่ยากที่จะใช้แบบนั้น นอกจากเราเอาตัวเองไปอยู่ต่างประเทศที่ครูองุ่นบอกอะนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนเสมอไปนะคะ บางคนไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ยังพูดไม่ได้ก็มีเยอะ เหมือนกับ มีใครเคยไปเรียนกับฝรั่งเลยไหมคะ เราคิดว่าเราอยากเก่งภาษาอังกฤษเราไปเรียนกับครูฝรั่งเลยสิ กับ native speaker เลยสิ ไปเรียนกับคลาสเขาเลย ค่าตัวแบบแพงๆเลยนะต่อชั่วโมง เขาก็พูดภาษาอังกฤษกับเราตลอดเลยนะ แต่สุดท้ายเรียนจบคอร์สเราก็ยังไม่ได้อะไร ภาษาอังกฤษเราก็ยังอยู่ที่เดิมยังไม่กระดิกขึ้น นี่แหละค่ะครูองุ่นถึงบอกว่า เอ๊ะ มันอาจจะไม่ใช่นะ เราอาจกำลังเข้าใจผิดว่ามันอาจจะเราเหมือนจะต้องเข้าไปอยู่ในตรงนั้น แต่บางทีมันไม่ใช่ สำหรับครูองุ่นนะคะ จากประสบการณ์ของครูองุ่น ครูองุ่นคิดว่าเราให้เราเรียนมาก่อน เรียนมาก่อน เรียนแบบเหมือนครูองุ่นสอนพวกเรานี่แหละ นะคะ เรียนมาก่อนเบื้องต้นให้ได้สักนิดนึงก่อน ให้รู้ก่อนว่าอะไรเป็นประธาน อะไรเป็น verb อะไรเป็นกรรม แล้วก็คำศัพท์มันคืออะไรบ้าง นิดๆหน่อยๆก็ยังดี ให้รู้หลักการตรงนี้ก่อน แล้วก็เริ่มฟังออกก่อน แล้วค่อยไปเรียนกับฝรั่ง แล้วหลังจากนั้นเราจะไปเร็วขึ้น เราจะไปเร็วเลย เหมือนกับตอนนี้ที่ครูองุ่นถามว่าครูองุ่นมีเรียนภาษาอังกฤษไหม ตอนนี้ครูองุ่นยังมีเรียนอยู่เลยนะคะ แต่ครูองุ่นเรียนกับใคร ครูองุ่นเรียนกับฝรั่งแล้ว ครูองุ่นเรียนออนไลน์มานะคะ เรียนกับฝรั่งแล้ว อันนั้นครูองุ่นเพิ่งจะมาเรียนกับฝรั่งได้ก็คือหลังจากที่ครูองุ่นได้ภาษาอังกฤษ ถ้าถามว่าก่อนหน้านี้ครูองุ่นเคยไปเรียนกับฝรั่งเลยไหม กับ native speaker นั้นเลยไหม เคยค่ะ แต่มันก็ไม่ได้อะไรเหมือนที่ครูองุ่นบอกนั่นแหละ อันนั้นคือตัวครูองุ่นเป็นเองอะนะคะ คือเรียนจบคอร์สไปแล้วหมดเงินไปแบบ 2-3 หมื่น แล้วก็ จบคอร์สไปแล้วก็ไม่ได้อะไรอะค่ะ เหมือนตัวเองไม่ได้เลย คือเหมือนเสียเงิน เหมือนจ่ายเงินเปล่าไปเลยอะค่ะ เพื่อนออกไปคุยอะไรก็ไม่รู้กับฝรั่งแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องเลย เครียดทุกคาบที่เข้าเรียนเลย แทบอยากจะโดดหนีอะค่ะนะคะ ครูองุ่นไปเรียนที่สยามมา คุณแม่ครูองุ่นจ่ายเงินไปคอร์สนั้น 30,000 คุณแม่ครูองุ่นนับเงินอย่างเงี้ยเลย นับเงินจ่ายค่าเรียนภาษาอังกฤษให้ลูก เพราะว่าครูองุ่นอยากเรียนมากไงคะ แล้วก็แบบเราก็ถามเล่าให้ฟังจริงๆก็คือตอนนั้นเป็นพยาบาลเราก็จะเงินก้อนเงินเดือนเราก็แค่หมื่นกว่าเองนะคะ เงินเดือนพยาบาลเริ่มต้นนะคะ มันก็ไม่ได้เยอะอะไร เสร็จแล้วเราจะมีเงินไหม 30,000 ไม่มี เราก็ต้องถามแม่ แล้วพอแม่มาจ่ายให้แม่ก็นับให้เขาจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์เลย แต่ก่อนมันไม่มีโอนเงินผ่านบัญชีนะคะ แม่ก็มานับแบงค์พันจ่ายให้เขา แล้วครูองุ่นก็รู้สึกในใจว่าโหเงินมันเยอะมากเลยอะ เราต้องตั้งใจเรียนนะ แม่เราอุตส่าห์ ซื้อคอร์สให้เราแล้วเราต้องตั้งใจเรียนครูไปเรียนที่สยามนะคะ สถาบันแห่งหนึ่งขึ้นต้นด้วยตัว K นะคะ แล้วทีเนี้ยพอไปนั่งเรียนฝรั่งมาสอนครูก็นึกว่าครูจะพัฒนาที่ไหนได้ฟังไม่ออกเลยค่ะทุกคนไม่ออกจริงๆ ไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาพูดอะไรกันในคาบนั้น เขาพาอ่านอะไรอะในหนังสือ แปลไม่ออกสักตัวเลย แปลไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เลยไม่รู้เรื่อง คือพูดง่ายๆคือเรียน2ชั่วโมงต่อวันนี่คือออกมาเนาะนั่งร้องไห้ทุกวันจนกระทั่งจบคอร์สไปแบบไม่ได้อะไรเลย เหมือนเสียเงินรอบนั้นอะคือเสียเงิน 30,000 ไปเลย ฟรีๆนะคะ อันนี้เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะ โอเคนะคะ ทีนี้ อย่างถ้าเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมครูบอก อันนี้คือประโยคเขาบอกว่า อย่าลืมปิดแอร์แล้วก็พัดลมนะ ครูเหมือนจะไล่ศัพท์ให้ฟังก่อนนะว่าเราแปลยังไงนะคะ คำว่าอย่าก็คือคำว่า don't don't คำนี้แปลว่าอย่า ไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนก็ตามมันก็แปลว่าอย่า อย่าหรือไม่ถึงแม้ไม่แปลว่าอย่า คือมันเป็น negative อะค่ะ มันเป็นความคำแปลที่เป็นลบอะว่าอย่าทำอย่าทำหรือ don't have money ก็คือไม่มีเงินใช่ไหมคะ เพราะนั้นมันก็คือความหมายเป็นลบเหมือนกันนะคะ มีเฉพาะไอ้ตรงที่บอก don't have money นั่นแหละค่ะ we don't have much money ก็คือพวกเราไม่มีเงินเยอะค่ะ อันนั้นแปลว่าไม่มี คือ don't have แปลว่าไม่มี แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ don't แล้วไม่ได้ตามด้วย have อ่ะ มันแปลว่าอย่า โอเคไหมคะ don't แปลว่าอย่า forget แปลว่าลืม to แปลว่าอะไรสักอย่างมันเป็นคำเชื่อมเฉยๆนะคะ turn off ก็แปลว่าปิด ครูเขียน turn off เดี๋ยวคลุมคำว่า turn off ให้ก่อนนะคะ turn off ตัวนี้แปลว่าปิด อย่าลืมปิด อันนี้ air conditioner the air conditioner เขาใส่ the เพราะว่ามันเป็นแอร์บ้านเราอะค่ะ ถ้าเป็นอย่าลืมปิดแอร์นะ เราก็คงหมายถึงแอร์บ้านเราใช่ไหมคะ มันก็มีเครื่องอยู่เครื่องนั้นอะเราชี้เฉพาะเจาะจงไปเลยก็เลยใช้ the air conditioner the air conditioner ก็คือแอร์เนาะ แอร์บ้านเรา air conditioner air conditioner ก็คือแอร์บ้านเรา เพราะฉะนั้นคืออย่าลืมปิดแอร์นะ หรือคำว่าหรือคือตัวนี้นะคะ or or o r ก็คือ or or แปลว่าหรือ หรือนะคะ or แปลว่าหรือ fan fan f a n ตัวนี้ fan fan ออกเสียงแบบนี้เลยค่ะ แฟนฉันนะคะ เธอเป็นแฟนฉันแล้วนะ คำว่าแฟนนั้นนะแปลว่าพัดลม ภาษาอังกฤษแปลว่าพัดลม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกแค่ว่าอย่าลืมปิดพัดลมนะ เราจะบอกลูกอย่าลืมปิดพัดลมนะ ก็ don't forget to turn off the fan ข้ามมาเลย the fan แต่ตอนนี้ครูหนให้ว่าอย่าลืมปิด แอร์หรือพัดลมนะ นะคะ มันก็เลยมาแบบนี้นะคะ เราจะเอาถ้าสมมุติเราไม่เอาตรงนี้เนาะ เราปิดไป นะคะ อ่ะเราจะได้ปิดไหมเนี่ย <laughs> นะคะ อันนี้เนาะ สมมติเราจะปิดคำว่าอันนี้เนาะปิดคำว่าพัดลมนะคะ ก็คือ don't forget to turn off the air conditioner ประมาณนั้น don't forget to turn off don't forget to turn off don't forget to turn off ก็คืออย่าลืมปิด อย่าลืมปิดอะไร เราก็ใส่ไป don't forget to turn off don't forget to turn off ทีนี้ถ้าบอกว่าอย่าลืมปิด อยู่ไหนล่ะของครูองุ่นอย่าลืมปิดก๊อกน้ำอ๋อ นี่ใช่ไหม ก็คือ don't forget to turn off the tap ใช่ไหมคะ Don't forget to turn off the tap ก็คืออย่าลืมปิดก๊อกน้ำนะ Don't forget to turn off the air conditioner ก็คืออย่าลืมปิดแอร์นะ Don't forget to turn off the fan ก็คืออย่าลืมปิดพัดลมนะ Don't forget to turn off the door อย่าลืมปิดประตูห้องนะ Don't forget to turn off the lamp the lamp ก็คือโคมไฟ อย่าลืมปิดโคมไฟนะนะคะ ประมาณนี้นะคะ Because นะคะ เพราะว่ามันจะเสียไฟ เสียค่าไฟใช่ไหมคะ because นี้เลยนะคะ Because it's be a waste of electricity นะคะ electricity นะคะ ก็คือมันจะเสียค่าไฟนะ แบบนี้นะคะ โอเคครูองุ่นแถมให้หน่อยนะคะ ถ้าสมมติเราจะบอกลูกสมมติว่าลูกเราบอกลูกว่าอย่าลืมปิดโคมไฟนะ สมมตินะคำว่าโคมไฟคือคำว่า lamp Don't forget to turn off ก็คืออย่าลืมปิดใช่ไหมคะ ถ้าโคมไฟก็คือ lamp ก็คือจะเป็นรวมกันก็คือ don't forget to turn off the lamp อย่าลืมปิดไฟปิดโคมไฟนะ แต่นี้การที่เราจะปิดโคมไฟนี่คือลูกเราก็จะต้องทำอะไรเสร็จสักอย่างหนึ่งสมมติเขาอ่านหนังสือเสร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เราอยากจะถามบอกเขาบอกว่า เมื่อหนูเสร็จแล้วอะค่ะ เมื่อหนูเสร็จแล้วอะอย่าลืมปิดโคมไฟนะคำว่าเมื่อหนูเสร็จแล้ว เมื่อหนูเสร็จแล้วนะคะ ให้พูดเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ When you are done นะคะ When you are done เอาไหมนะคะ When you are done นะครูลืมใส่จุด When you are done เมื่อหนูเสร็จแล้ว โอเคไหมคะ When you are done เมื่อหนูเสร็จแล้ว Don't forget to turn off the lamp อย่าลืมปิดไฟนะลูก When you are done, don't forget to turn off the air conditioner อย่าลืมเมื่อหนูเสร็จแล้ว อย่าลืมปิดแอร์นะลูก โอเคนะคะ แบบนี้ แล้วถ้าจะถามลูกจากประโยคเมื่อสักครู่ว่าเสร็จหรือยังนะคะ เสร็จหรือยัง เอาไว้ถามลูกนะคะ เสร็จหรือยัง ใช้ประโยคนี้นะคะ ครูหุ่นที่เปิดตัวนี้ให้ดู ครูหุ่นจะให้ดู เห็นไหม อันนี้ when แปลว่าเมื่อ you แปลว่าคุณ done แปลว่าเสร็จ เสร็จแล้ว แต่ทีนี้เมื่อจะเอาถามเป็นว่าเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง คำว่าเสร็จหรือยัง เราต้องเอา are ตัวนี้โยกมาไว้ข้างหน้า ก็เลยจะเป็นแบบนี้ Are you done นะคะครูเขียนให้นะ Are you done? Are you done? ก็คือเสร็จหรือยัง Are you done? Are you done? หรือเราจะแค่ done เฉยๆก็ได้นะ done แต่ครูเหมือนว่ามันภาษามันห้วนไปนิดนึงเนาะ ถ้าแบบ done เสร็จหรือยังก็ได้นะคะ แต่ Are you done แบบนี้มันก็ไม่เห็นจะเสียเวลาเยินเยอะอะไร เอาแบบเต็มๆนิดนึงก็ดีนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมครูหมุนโยกตัวนี้เอามาไว้ข้างหน้า you เพื่อเป็นประโยคคำถาม โอ้ ลืมใส่อันนี้อีก คำถามก็ต้องใส่เครื่องหมายนี้สินะคะ เครื่องหมายคำถามเนาะ นี่ต้องใส่ตัวนี้ใช่ไหม Are you done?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  เวลาถามขึ้นเสียงสูงนิดนึงพู Are you done? Are you done? ก็คือเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วก็ don't forget to turn off the lamp นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ครูหุ่นก็ประมาณนี้ละค่ะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูหน่อยนะคะ ว่ามีใครเข้ามาหรือเปล่านะคะ มีใครเข้ามาทักทายครูหุ่นหรือเปล่านะคะ ถ้าครูหุ่นจะเปิดดูว่ามีใครเข้ามาไหม ครูหุ่นจะต้องกดดูในมือถือนะคะ ตอนนี้ครูหุ่นใช้โน้ตบุ๊กของครูหุ่นอยู่นะคะ เพื่อที่จะถ่ายทอดสด เดี๋ยวครูหุ่นเข้าไปพักก่อน อุ้ยเหมือนช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะคะ มันเหมือนเน็ตครูไม่ดีหรือว่า Facebook ไม่ work นะคะ มันอยู่ดีๆ มันก็จะเด้งหลุดไป โอเค เนี่ยค่ะ มันก็จะเด้งหลุดไป มันก็ไม่ขึ้นอะไรเลยนะคะ โอเคนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่ได้ทักกันแล้วนะคะ อยู่ดีๆ มันก็ไม่ขึ้นเอาซะเลยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ถ้าใครจะทักครูหุ่นก็พิมพ์มาได้หรือจะถามอะไรก็ยังพิมพ์มาได้อยู่นะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูหุ่นก็ฝากทุกคนไปนอนนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ